สวัสดีครับ ผมเทิดศักดิ์สายเพนครับ กู๊ด ท๊อปอัพ โฟร์ ยู ดอท คอม ครับ วิดีโอนี้ครับผมจะมาแนะนำถึงวิธีการใช้งานเมนูบัตรเงินสดครับ ซึ่งระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup ครับ สามารถที่จะเติมเงินบัตรเงินสดครับ ได้มากมายครับ แล้วก็มีส่วนลดตั้งแต่ สองถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีนี้เราไปดูถึงวิธีการใช้งานกันครับ
ระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup ครับ สามารถที่จะเติมบัตรเงินสดได้ครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายครับ คุณก็จะได้รับส่วนลดครับ สองถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ วิธีการใช้งานครับก็จะเหมือนกันครับ ในทุกๆรายการครับของบัตรเงินสดครับ ผมจะขอยกตัวอย่างในส่วนของ A-Cash ครับ อันนี้จะได้ส่วนลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กดเลือก จากนั้นครับก็เลือกจำนวนเงินครับ แล้วก็ป้อนรหัสความปลอดภัย กดปุ่มสั่งซื้อครับ เมื่อคุณกดปุ่มสั่งซื้อเสร็จแล้วเนี่ย รหัสครับก็จะโชว์อยู่หน้าจอครับ คุณก็เอารหัสตัวนี้ครับไปแจ้งให้กับคนที่เขาจะเติมบัตรเงินสดได้เลยครับ วิธีการก็มีเพียงเท่านี้ครับ กดปุ่มย้อนกลับครับ ส่วนอื่นๆครับก็จะมีวิธีการใช้งานที่เหมือนๆกันครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายครับ ในส่วนของบัตรเงินสดครับ บัตรเงินสด One to Call ครับก็ได้ครับ บัตรเงินสด True Money ครับ แล้วก็ VPay Card นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ
สำหรับวิดีโอนี้ครับ ผมเทิดศักดิ์สายเพน กู๊ด ท๊อปอัพ โฟร์ ยู ดอท คอม สวัสดีครับ